สวัสดีครับ
เราวะ
พี่น้องครับบ่หาบ่ได้กิน
นี่ว่าหา
บ่ได้กิน
ให้ได้กิน
Channal
ใช่เนี่ย
มื้อนี้จะพาพี่น้องไปเอาบักผีผ่วน
เอาพวน
เออบักผีผ่วนครับครับมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวก้อครับบ่าวตะกอบ้านดงเข่ง อ่า มายามบ้านครับมื้อนี้ กับ
ชาวบ้าน
มายามบ้านอยู่ศรีสะเกษบ้านดงเข่งอำเภอศรีราชจังหวัดศรีสะเกษ
ให้ได้เกต
ครับคันมาต้องต้องพ่อครับบ่าวตะกอต้องมาหาปั๊บโลด บ่าวตะกอมื้อนี้บ่าวตะกอจะพาไปเอาบักผีผ่วนบ่
เอาพวน
ผีผ่วนไปยัง ไป
เอา
ตามมาเลยครับ บอกพี่น้องให้ติดตามมาเลยครับ
เอาครับ
เออไป เส้นทางไปหาเอาผีผ่วน
เอาพวน
เออ มันเป็นหน่วยไหนผีผ่วนฮู้จักอยู่บ่
ว่าพวนอยู่เสียตัว
ฮะ หน่วยตั้งไส
น้อยๆอ่ะ
หน่วยน้อยบ่
พวน
แถวแถวใดมันมีเพิ่นว่า ฮะ แถวใดมีแถวใด
อืม
ฮะ
น่าหาดู
ว่าท่านได้หาอยู่ วันนี้อ่าเส้นทางออกไปดงครับไปทง อันเป็นได้ดง แถวบ้านเรียกว่าดงเข่งครับนะ เป็นดงเข่งก็เลยตั้งเป็นชื่อบ้านบ้านดงเข่ง อำเภอศิลาราชจังหวัดศรีสะเกษครับ
ภารกิจครับ
มาศรีสะเกษครับอยู่กับ บ่าวตะกร้อ ตะกร้อหน้าดงเข่งพระเอกน้อยได้อนี่ เอกเต้นอาหาร เบิ่งการแต่งตัวของเขา คุณครับ เขาป้าต้องใส่รองเท้าถูกต้องเรียบร้อยได้อพุ่น ฮะ นี่นี่เลี้ยวไปนี่กกสะแบงนี่ครับนี่
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่เออ ไปย่างไปนี่ก่อนนี่ เส้นทางเขาเป้ารอรอรอครับ เขาไปในดง ตะกี้เป็นดงบักไงอยู่นี่สิบแปดมาแล้วล่ะ พระเจ้าเฮ็ดไห้เฮ็ด ทางเฮ็ดเป็นไห้เป็นหยังหมดล่ะ
เนี่ยวะ
เออสิบแปดหมดล่ะ ทางเส้นนี้ตะกี้เป็นทางน้อยเป็นตาย้านซุมื้อนี้
นั่นมันเขาเนี่ย
ฮะ
นั่นมันเขา
เออ ซุมื้อนี้เฮ็ด <coughs> เป็นไห้เป็นหยังหมดล่ะ ลบลบเพิ่นนี่ติล่ะ ไปไสเลย ไปเอาบักผีผ่วน ถ้าพระเอกไงไปเอาผีผ่วนก่อน นี่นี่เขาแสดงไทยนี่เรียกไปนี่ เออบ่าวก้อครับติดตามบ่าวก้อไปเลยครับพี่น้องครับ ตะก้อณดงเข่ง
โรคิงเรื่องผู้
ดงเข่งหยังเกาะ
ไม่เรื่องป่ะ
ดงเข่งตู้บ่
ไม่เป็นสู้
<laughs> ดงเข่งตู้ อ่าก็ทรงผมนี่คือจ้าแต่ผู้ใดเฮ็ดทรงผมให้
ฮะ
ให้ย้อมผมให้
ไม่เคย
ฮะ
ไม่เคย
ซอย
อืม
ซอยย้อมให้บ่
อืม
อ่าครับพี่น้องครับตอนนี้มาฮอดป่าบักผีผ่วนน่ะ นี่ นี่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  ก็ก็มาเอาก็ นี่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 ผีผ่วนครับผีผ่วนสุก มันเป็นเป็นเป็นเครือด้วยครับนี่เครือแบบนี้นี่ นั่นก็นี่นี่เก็บมาแล้ว นั่นเห็นบ่ เออ
เออนี่เด้
เอาเอาเอามาเป็นเครือเลยเด้อเอามาเอามาหมดเลยเออ
อ
เฮ็ดเอาดีๆเออ ออกดึงออก บักผีผ่วนอันนี้ด้วยสุกมันจะเป็นสีสีสีแดงครับ ข้างในมีบ่ มีบ่โอ้ตัวนี้ก็นี่นี่นี่แล้วก็ โอ้ย อัน
ที่เมียบ่
อีเกียกินบ่ใช่เปล่าเอาไว้ก่อน อันนั้นนั่นนั่นอันปุ่มหนึ่งเอา
เนาะเดี๋ยว
เอาเอากระตามาพี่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  พี่นี่นี่ตะก้อนนี่ ปุ่มหนึ่งให้น้อย นั่นนั่น อันนี้น้อยน้อยดิบครับน้อยดิบน้อยน้อยนั่นน้อยเพิ่มเพิ่มนั่นข้างในนั่นเห็นมันครับเอาตะก้อ เออยังไปเอาเบิ้ง เดี๋ยวให้บ่าวก่อผ้าไปเก็บ โอ้พุ่นพุ่นพุ่นเครื่องหนึ่ง เอาก่อนเอาก่อนนั่น ตัวในพุ่น โอ้นั่นเห็นน้อยเพิ่มมานั่นเออนั่นละ ยังเข้าไป บ่าวตะก้อ เอาน้อยเพิ่มมากินสม สมสมครับ สมไปลุยกับเกลือเห็นบ่ทั้งหัวนั่น เออนั่นละ นี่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 เออนั่นเออนั่นนี่นะเอามามัดปุ่มเลย เออ ฮะเออ ฮัน อันนี้น้อยเฮิมครับกินสมตัวนี้แซ่บโอ้น้ำลายแตกปากสมไปลุยเอามาตัวนี้ เอาตัวนี้สิตะก้อนนิดนึง นั่นนั่นนั่นเพิ่มเพิ่มกันนั่น นี่แนม นี่ก็ นั่นทั้งเทิงกล้องมาเห็นบ่ เบิ่งสิกล้องให้ เห็นบ่เห็นบ่นี่ นั่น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  นั่นเออเห็นบ่
ว้าย ถึง ถึงก่อน
เออนี่ดึงเครือตัวนี้ลงมาเลย นี่นี่ดึงเครือนี่เครือตัวนี้นี่นี่ ดึงลงมานี่นี่ เออดึงลงมาเลย ดึงแห้ง ดึง
เออ
ดึงลงมาเลย
ว้าย
ไว้ยังมันขาดดึงแค่ดึง จับไปเบิ้ง จับตัวนั้นไว้เออดึงดึงสักกันเดี๋ยวหนึ่งสองสามเออ
เอ
ดึงอีกหนึ่งสองสาม
อ
เดี๋ยวจะเอาใครถึงแล้ว เอาเอา นี่พี่น้องโอ้ เอาพี่พวนเฮิมตัวนี้ พี่พวนเฮิมนี่ กินสม กับบ่าวเกาะนี่
เดี๋ยว
เห็นไหมครับ นี่ละเคลื่อนบักบักพี่พวนครับ หน้าก็แรงแหงสิตายหมดแล้วพี่น้องโอ้บ่มีน้ำพุ่นนะ ตายแท้บ่ได้กินข้าวแล้วปีนี้โอ้ย ตายตายพี่น้องเอ้ยบ่มีฝน หน้าผมเองครับเมื่อกี้ล่ะ บ่ได้กินดอกปีนี้พี่น้องเอ้ย ตาย
มาปุ๋ย
เออเขาก็แรงว่านปุ๋ยเด้มึงเนี่ยน้ำก็บ่มีแห้งก็แห้งตาย เขา
ตะวันมาปุ๋ย
โอ้ยผ่านไปแล้ว สิได้ขอเขากินได้บ่ได้มีเขาส่งมาให้กินน้ำเลยนะครับเด้อ ตายแท้ๆแล้วเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ บ่ได้กินแล้วแรงเป็นแรงครับเลี้ยงห้อย ศรีสะเกษด้วยเนี่ย บ้านหนองเข่งศิลาราชพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกเขา มองหน้าลุมเขียวอยู่ตัวนี้หน้าหน้าหน้าผมอยู่โคกแน่หน่อย แรงเป็นแรงเอ้าแล้วก็ ไปเดี๋ยวไปหา หาหมองไม้ไปอีกครับ หมองนี้ ได้บ่หลายปานใด มาพอเนาะหมองนี้ปลาบางไงครับ โอ้นึงเทิงพุ่นต้องใส่ต้อง ใส่ไม้ซาวมินนะเด้อบัดนี้ พูนเทิงครับแดงๆอยู่พุ่นเดี๋ยวจะไม่ซาวมินพุ่นครับ บักหลายหนึง เดี๋ยวบ้านตะกร้อกับย่างซาตะกร้อกำลังสิมิน นี่นึงครับแดงอยู่ แถวนี้ นี่ครับมีแต่เครือ บักพี่พวนนี่ตะกร้อกำลังมินอยู่นี่ ใส่ไม้ซาวมินโอ้ยคือมินนั่นนั่นตะกร้อมันก็หลุดเทละหน่วย โอ้โหในหน่วยเดียวนี่นะ โอ้ยตะกร้อเอ้ย
ตัวเรื่อง
เออ
เฮียปุ่น
ใช่ล่ะ มันเฮียเจ็บเปล่า
นี่ นี่แมวหรือวะ
อืม
อะเอา
น่ามาพี่มาพี่เอาตัวนี้ เอาเอาตัวมันเก็บได้ก่อนตะกร้อเดี๋ยวสิมินเนาะสิมินเอง เบิ้งละตัวมินบ่ได้ดอก เสียหายหมดเลยเดี๋ยวเด้อ เอาตัวเอาอันตัวนี้ก่อน เอาตัวมันเก็บได้ก่อนนี่ ตัวมันต่ำนี่ก่อน นี่เดี๋ยวสิมามินพุ่นบักหลายหนึ่งทั้งนี้ เดี๋ยว นี่ให้ก็ปุ่มปุ่มหนึ่งกันเออมินเอาตัวนั้น เออมินเอาดีๆนี่นี่นี่เอาใส่นี้ เออ มาถืองามมาถืองามมาไว้ เออ เอา มิน ก็ไม่ต้องมินครับเออโอ้ตัวนี้สวยงามแต่ก็เยี่ยมมาก แน่นอนมากๆเลยครับ ฝีมือเบาก่อได้นี่มิน ของขี้พวน โอ้
เดี๋ยวว่ะเสียตาเลย
ย ฮะ
เสียตา
ได้เต็มตา เอาใส่ตาบ่
เสียเลยเสียเลย
เออใส่ตา
หาเลยคุณ
นี่นี่นี่เอาตัวนี้ก่อนข้างในพุ่นพุ่นพุ่น
เฮ้ยอ่ะไง
พุ่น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 เห็นบ่พุ่นพุ่นแดงครึ่งอยู่พุ่น พุ่นข้างในพุ่นแดงครึ่งอยู่เออเอามันได้เด้อตัวเด้อ เอาได้มาเป็นปุ่มเด้อให้มันโลนเด้อ เบิ่งเบิ่งฝีมือแต่ก่อสิมินบักขี้พวนครับ นี่เบาก่อ
อย่าอย่าอย่า
เบาก่อนะลงเข่งคือสั่นเถอะเนาะไม่สาวป่ะนี่ เออ โอ้ยสาวก็สั่นเลยเว้ย เอาเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งสิมีเองเบิ่งเอาถือ อันนี้ ถ่ายรูปเด้อ
เอา
เอา
เอาละ
ถ่ายรูปเด้ออ่ะ บอกไปนำเด้อเออบอกไปนำเด้อ
เด้อ
มันย้ายไปนำติล่ะ
เด้อพี่ลาเอ้ย
เออ
เบื่อมุฟวน
ได้ พี่เบิร์นบ่ มันย้ายไปนำมันย้ายไปนำ
เด้ออีน้องมุฟวนครับ
บอกไปนำติล่ะ
เด้อมุฟวน้
โอ เห็นบ่ฝีมือบ่ นี่
ผ่านครับผ่าน
เออทันบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปเส้นนี่ ถือดีที่กล้องกัน เออ
ออกมาแล้วครับ
เห็นอยู่บ่
เห็นแล้วมุฟวน
เออ พี่เพื่อน เดี๋ยว โอ้บ่าวก่อถ่ายรูปเป็นไงเนาะ นี่โอ้ปุ่มไงพี่น้อง ปุ่มไงปุ่มไง
ตาเลย
ใส่ตาใส่กระตา ใส่กระตาเบาก่อไว้อีกก็เอา เดี๋ยว ขออนุญาต เดี๋ยวพี่น้อง ผมสิเมนเองหรอกเบิ่งส่งล่ะคือสิบ่ได้ บ่ได้ดอกคันมันให้บ่าวก้อหมิ่นนี่ ฮักหมดอ่ะเดี๋ยว เออมันกินน้ำแน่เนี่ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้บ่าวตะกร้ออัน
นี่ครับตัวตัวพัน
กินให้เบิ่งครับ กินอะไร นี่บ่
เดี๋ยวออก
แกะออกบ่ อ๋อกินกินข้างในมันเนาะ
เดี๋ยวออกปั๊บ
เออ
หนึ่งมาปั๊บ
เออ
เดี๋ยวออกครับพี่น้อง
กิน มันจะแสบแต่ว่าเฮ้ย สมน้ำดิ สมอยู่บ่
แซ่บ
แสบ
แซ่บเลยพี่น้องมาพัน
เฮ้ย เออ
แซ่บอร่อย
พี่พรนี่
มาพัน
เออพี่พรนี่นี่นี่ ได้ ว่าท่านหลายที่กำลังหาไปเรื่อยครับกับเบาเบาก่อ เอากินอีกหน่อยลุงเนาะเอาแล้วเอาหน่วยเพิ่มให้เพิ่มบ้างเนาะ เอาหน่วยเพิ่มสิดูนี่ เพิ่มเพิ่มนี่กินบ้างนี่
เฮ้ยนี่แหละ
เอาหน่วยนึงเอาหน่วยนึงเพิ่มเพิ่มเอาเรียกเอา เรียกเอาหน่วยนึงเด้อเอาหน่วยเพิ่มมันเด้อกินได้หน่วยเพิ่มมันนี่ให้มีเกลือนี่แซ่บเนาะให้มีเกลือเนาะ
นี่ครับพี่น้อง เอาเก็บมาพ่อ
เออให้มีเกลือมานำนี่สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวอีกครับมาฟวน อันนี้
บักยังเกาะ
สมี
บักยังนี่
มาฟวน
บักพวนเออ บัก
เดี๋ยวอีกครับมาฟวน
บักขี้พวน น้องพวนเอากินกิน
เดี๋ยวออก
เดี๋ยวออกท่านบ่
เดี๋ยวออกเลย
โอ้ โอ้ย บ่าวเกาะ กวบกวบเถอะวะอืม โอ้ยสังจวบจวบอยู่ อืม
แซ่บ
เสียบ มา กินแล้วก็กินน้ำ กินน้ำแล้วก็ขี้ไหลบัดนี้ เดี๋ยว
ดูว่า
ไปหาต่ออีกเขา เออ สิเมื่อล่ะพี่น้อง เมื่อย พ่องูตัวบักไงเลย แดนสวบ ย่าน ตกใจนี่ได้เศร้านี่ บักขี้พวน กับบ่าวก่อ พ่องู โอ้ย ตกใจบอกย่างหักเลยงูย่างไปพ่อกันก็งูจ้าเอกันพอดี เต้นใส่โจกโจก แลน <laughs> ป้าบ่าวก่อแลนหนีงู งูตัวบักไงเลย โอ้ส่งมาส่งมาวันนี้ดวงดี ไปยังเข้า
บอกเตี้ยนั่น
ฮะ
บอกเตี้ยนั่นขาเลย
หนึ่งเขา
บอกเตี้ย มันพูดถึงกันขาเลยแล้วจงไป
อ๋อ อ๋อบอกว่าเตี้ยว่าขาเลยงูสิงกัน
เนาะเนี่ยละ
เออ
ขาเลย
เออ ขาไม่ยัง
ฮัด ฮัด
ตัดเลย
สิไม่ฮัด แซ่บ
<laughs> พ่อพ่องูตัวตัวบอกไงครับเต้นสวกดบดบโอ้ยเกือบมันเหยียบพี่น้อง ข้าบ่าวก่อมามื่อนี้ ก็ยืนหัวหลอกเอกเอก ไปยังก็
ไป
แล้วก็เก็บกินไปน้ำท่าเดียวนี่บอกขี้พวนก็ได้ ผู้หนึ่งเอาใส่ตาผู้หนึ่งกินเข้าปาก <laughs> บ่าวก็ถอดหมวกแน่พี่น้องมันเห็นหน้าเนอะ ใส่คือโจรเลยเว้ยเออ
นี่ไม่แซ่บเนาะ ไปกว่า
ฮะ
จึงเหีย
นี่ก่อนดึง
ปิ้งปลา
ดึงแฮกินปลากินปลาที่ใส่
เสียว
เสียว เดี๋ยว เข้าเมืองกันตื่นย่าน
นั่นน้ำขาบรอด
เฮ้ย หามันเลยบ่
เมื่อจงไว้
ต้องจ้องไว้ งูสิงอันนี้
นั่นน่ะหามันต้มขึ้น
ต้ม ต้ม ต้ม
น้ำไฟขึ้น
เออ
ต้มขึ้น
เออ
กี่
กี่
รอคน
กี่เราขนยังงูใส่มีขนอยู่นี่ ลอกหนังกันวะเนี่ย
นั่งหยาง
เออมาลกขนอยู่นี่
นั่งหยางเลย
ลอกหนังเลย
เอาเลย
เอา
เผา
เออขอหาเฮ็ดให้ญาติมันบ่
ต้ม ดัง
จากกันไปใส่หรือบ่ญาติเนี่ยมันแล่นเข้าป่าคือตื่นกันงูก็ตื่นคนคนก็ตื่นงูพี่น้อง ว่าวกอดกับ <laughs> ว่าวกอดหน้าตายเลยเลย
เออ
เฮ้ย ไป
เออบอกแล้วบอกแล้ว
เออ บอกแล้ว บอกแล้วบ่ฟังบ่ บอกแล้วบ่ฟังติ
บอกซ่องใช่กัน
เออ
บอกแจ้นั่นขาเลยอะไรจงไว้
เออ บอกเตี้ยขาเลย บอกพ่อเตี้ยมาขาเลยบ่
ขารั่วต้มขึ้น
ต้มขึ้น
ตั้งไฟขึ้นกี่
เออ กี <laughs> ดังไปขึ้นกี <laughs> โอ้ยจักฉันกูต้มจักฉันกูกีแล้วก่อนเนาะ
อันนั้นผัด
ผัดก็ได้
ผัดเสีย
เออ
เขา
ผัดก็แซ่บคือเก่า โอ้ยคุณนายดิ เมื่อย ตกใจพี่น้อง งูตัวบักใหญ่ใหญ่ซ้ำใดบ่
สำเขียนนี่ล่ะ
ซ้ำ หัว พี่แล้วซ้ำลำใหม่พี่ละ นี่เอ้ย แลนให้คนจวกจวกหัวนี่แล้วมันซ้ำ ซ้ำลำไผ่ตัวนี้แหละเนี่ย
เอออะไรมันก็ไม่ได้ละ
นี่ เออซ้ำนี่นะเบิ่งดิ แลนใส่ผมสัตว์จวกจวกใส่โอ้ย ตายตายตาย ไป สรุปแล้วมื้อนี้
ไป
ได้ซ้ำนี่ล่ะ
เชื่อมือกัน
เออเอาซ้ำนี่ก่อน
เสีย
ญาติงู เนาะ
มานั่นขาเลย
หาเลยบ่ สายโหด
เอาเฮียเอาเอาขอมา
เอาของใด ขอไม่เห็นหยัง
เอาขอ หัวขาด
หัวขาด เออ
ตีหัวรัว
ตีหัวเลย บ่ได้ตีแต่ว่าคือฟองดงๆอยู่ซั่น
เอ้านี่ไม่ดิ้น
เออมันดิ้น <laughs> มันดิ้นบ่
ตับข้อไป
เออ
ลูกข้อเลย
เออ มันดิ้นที่มันดิ้นอย่างนี้มันสัตว์ใส่คนจวกจวกจวกกันเลย
มันนั่นจั่วกว่า
เออ
ตีข้อรัว
ไปไป
มีเสียบเจือกบัว
เออเอาไป
เดี่ยวง่าย
เอาซ้ำนี่ครับพี่น้องครับบ่หาบ่ได้กิน Channal ครับฝาก
เออสายเดียว
เออ
หาปลา
ฝาก หาป่าเดี๋ยวฝากติดตามช่องเพิ่นแนวเอาไม่ไม่หันหน้ามาก่อนฝากช่องก่อนช่องยังก็
นี่มันเดียว
บ่หาบ่ได้กิน
หากิน
Channal
ใส่เดียว
อย่าลืมติดตามด้วยครับ
ใส่เลยครับ
เออกดไลค์กดแชร์